ทางเลี่ยงเมืองนางรองนะครับ ตอนนี้ เข้าไปทางบ้านหนองยายพิมพ์ทางหลวงชนบท บรสามศูนย์หนึ่งสองนะครับ ทางนี้ไปทางไปอชำนิได้ อีกสิบเจ็ดกิโลตามป้ายเลย ก็ขับเล่นๆเรื่อยๆไป ทางนี้ก็อ้อมจาก เข้าเมืองนางรอง ก็เกินกันประมาณ ไม่เกินห้ากิโล เคยวัดประมาณสามสิบกิโลจากนี้ไปจนถึงถนน สาย เดชอุดม ใช่ไหมโชคชัยเดชอุดมใช่โชคชัยเดชอุดมตอนนี้ทะลุไปถึงถนนนั้นได้เป็นถนนเลี่ยงช่วงเทศกาลไม่ให้รถไม่ต้องอยากรถติดในในตัวเมืองนางรองนะครับทางนี้เลี่ยงได้จะเข้าเมืองบุรีรัมย์มาทางนี้เลยหรือจะไปสุรินทร์ไป สารคามไปร้อยเอ็ดมาทางนี้ได้ แนะนำนะครับทางนี้รถไม่เยอะขับง่ายขับสบายไม่กดดัน ไม่รถติดเหมือน อ่าตรงนางรอง เลี่ยงช่วงเทศกาลจะดีมาก แนะนำนะครับทางนี้ หรือจะเข้ากรุงเทพช่วงเทศกาลก็ไม่ต้องเข้านางรองออกมาทางบุรีรัมย์เส้นบุรีรัมย์นางรองแล้วก็เข้าถนนตรงนี้เลย ขับไปเรื่อยๆนะครับบางทีอาจจะมีกระตุกมั่งนะเพราะว่า โทรศัพท์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าร้อนแล้ววิดีโอกระตุกเลย บรรยากาศดีถนนเส้นนี้ร่มรื่น ขับสบายนะครับถนนเส้นนี้ ถึงจะสองเลนแต่ก็รถไม่เยอะไม่แน่นหนาก็ อาจจะมีโค้ง เป็นบางช่วง ก็ปกติของถนน ถนนก็ดีนะครับไม่ไม่ไม่มีชำรุดไม่มีอะไรขับง่ายอยู่ขับสบาย เหมาะสำหรับคนอยากเลี่ยงไม่เข้าตัวเมืองนางรอง แต่นางรองก็บางทีก็เลี่ยงด่านได้นะเพราะว่าตรงออกจากนางรองก็จะมีด่าน ทุกวัน จากที่เคยผ่าน ใครอยากเลี่ยงด่านก็แนะนำเส้นนี้เลย เจ แต่ช่วงช่วงเทศกาลไม่เคยมานะเพราะว่าไม่รู้ว่ารถมันจะเยอะมากไหมเส้นนี้แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปติดอยู่นางรองเพราะนางรองขณะไม่เทศกาลก็ยังติดเยอะมากเลยช่วงชั่วโมงเร่งด่วน และใครอยากไปเที่ยววัด ภูม่านฟ้าน่าจะใช่นะถ้าจำชื่อไม่ผิดก็ผ่านก็ต้องมาเส้นนี้แหละถ้ามาจากบุรีรัมย์ ก็จะมีเส้นมาจากลำปลายมาศผ่านชำนิก็เข้า วัดภูม่านฟ้าสวยมากแต่ตอนนี้ยังยังทำไม่เสร็จแต่เสร็จเป็นบางส่วนก็สวยสวยงามอยู่ ได้ไปสองสามครั้งแล้ว น่าเที่ยว แถวนี้ก็ดีนะไม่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 ค่อยมีวัวมีควายเยอะเท่าไหร่ อ้าวพูดถึงเจอเลย แต่ก็ไม่ ก็ขับประจำไม่ไม่ค่อยเจอนะวัวควายที่จะมาอยู่ตรงถนน ก็ปลอดภัย ระดับหนึ่ง วัวควายไม่เยอะเส้นนี้ แต่ถ้าช่วง มีนาเมษาจะรถขนอ้อยเยอะหน่อย เพราะแถวนี้เขาปลูกอ้อยเยอะ มันอยู่ใกล้โรงงาน น้ำตาลชำนิด้วย จะเป็นเส้นทางผ่านรถขนอ้อยเยอะ ภาพอาจจะสั่นๆนะเพราะว่าตัว ขาตั้งโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขออภัยด้วย แต่ส่วนตัวชอบมาเส้นนี้มากกว่า มันขับสบายมันไม่กดดันรถไม่เยอะเหมือนเข้าเส้นหลัก แถวนางรองแถวอะไร รู้สึกว่ากดดันเวลาขับเจอรถเยอะๆแบบนั้น นี่ขับสบายๆ ข้างหน้าตรงจุดนี้จะมีวัดรู้สึกเป็นวัดที่ใหญ่มากๆดูจากภายนอกก็สวยอยู่แต่ยังไม่เคยมีโอกาสเข้าเลยยังไม่ได้แวะเข้าสักครั้งเลยผ่านหลายครั้งแล้ว แนะนำถ้าใครชอบเข้าวัดเข้าวา วัดนี้น่าสนใจ เดี๋ยวไปถึงใกล้ๆเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู วัดโพคงคาชื่อวัด วัดใหญ่นะวัดนี้ ทางเข้าวัดตรงนี้ ช่วงนี้ฤดูทำนาก็ระวังรถไถนารถการเกษตรหน่อยละกันนะครับ หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังงามเลยฝนก็ตกดีช่วงนี้ นานๆจะเจอรถใหญ่สักที ข้างหน้าก็จะเป็นไฟแดง เป็นสี่แยก ถ้าตรงไปก็จะไปออกจะไปทางอำเภอหนองหงส์ได้ไปอำเภอหนองกี่ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไป ชำนิลำปลายมาศเลี้ยวซ้ายเข้านางรอง เดี๋ยวดูป้ายนะครับ ซ้ายนางรองตรงไปหนองหงส์ขวาชำนิ ถึงลำปลายมาศได้ ตรงไปก็ออกหนองกี่ได้ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีไฟแดง ต้องอาอาศัยจังหวะเอา เพิ่งมีไฟแดงตอนช่วงเดือนเมษา ช่วงเดือนมีนาหรือเมษาเนี่ยน่าจะเมษาถ้าจะไม่ผิด เมษาสองห้าหกแปด มีไฟสัญญาณจราจรให้ ก็ดีจะได้ลดอุบัติเหตุ เมื่อก่อนต้องอาศัยจังหวะวัดดวงกันเอง ดูกันเอง ไม่แน่ใจว่าบ้านนั้นไม่เคยจำชื่อบ้านน่าจะบ้านนาจารหรือเปล่าที่จุดหมายปลายทางเราที่จุดที่จะไปบรรจบกับถนน อ่าสายสองสี่ ใช่ไหมโชคชัยหรือดมสองสี่หรือเปล่า ก็อีกประมาณสองร้อยเมตรน่าจะถึงทางเข้าวัด ภูม่านฟ้า ถ้าอยากเที่ยวเชิญนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวคราวหน้าจะถ่ายลง เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเที่ยวแล้วจะถ่ายลง YouTube ให้ได้ดู คลิปนี้น่าจะลง YouTube แหละเพราะว่าความยาวจะเกิน ใครที่ได้ดูก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางเข้าตรงรถบรรทุกออก ที่วัดเข้าวัด ภูม่านฟ้า ทางเข้าตรงนี้ มันก็ยาวๆไปเลยครับ นี่ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ จะมีงบก่อน ซื้อกล้องวีล็อกมาได้กันสั่นด้วย กล้องเริ่มแล้ว เริ่มร้อนมากแล้ว เริ่มไม่ smooth แล้ว